กำลังใจให้นะคะ อยู่ชายแดนเนาะ อยู่ชายแดนสุดแสนกันดาร อืม เคยไปเก็บเห็ด เคยไปหาหน่อไม้ ก็ไปไม่ได้เนาะ ก็มี เขาไม่ให้เข้าไปเนาะ เขาไม่ให้ประชาชนเข้าไป คนขายหอมบอกว่า อ่า ยายเล็ก สาวบุรีรัมย์สวัสดีจ้าเนาะ สาวบุรีรัมย์สวัสดีจ้า ขอบคุณยายอิงออนนะคะ ยายเล็กบวกหนึ่งจาก ยายเล็กบวกหนึ่งจ้า จาก จากแม่ติ๋มนะคะ จับไม้จับมือกันได้เลยจ้ะ คนขายหอม คนขายหอมมีเพื่อนสิบแปดคน ใช่บ้านจริงหรือเปล่าจ๊ะ ทำช่องหรือเปล่าเนาะ ถ้าทำช่องก็บอกพี่นงได้เด้อ อยากได้ประเจ อยากได้อะไรก็บอกกันได้ แต่พี่นงไปเอาขนมไปฝากแล้วนะคะ หนึ่งห่อ ขอบคุณแม่ติ๋มจ้า สวัสดีคนขายหอมจ้า อ่า เดี๋ยวพี่นงบวกให้ เดี๋ยวพี่นงบวกให้นะคะ เพิ่งทำ เพิ่งทำจ้าจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็นั่งอยู่นี่เนี่ย เดี๋ยวพี่เพื่อนมา เดี๋ยวก็บวก บวกเพื่อนไปก่อน ตอนนี้เราทำ เราเพิ่งทำเนาะ ทำคลิปช็อตแล้วก็นั่งอยู่ในไลฟ์สดเพื่อนก็เพิ่มไปเลย เดี๋ยวพี่นงใส่ประแจให้เนาะ ถ้าใส่ประแจให้มันจะไปหาเพื่อนได้ เปิดโอกาส ยายอิงออนบอกว่าสวัสดีทุกท่านจ้ะ กินลองกอง เมื่อ เมื่อกี้กินผัดผัก ผัดถั่วลันเตา ผัดถั่วลันเตาใส่เห็ด นั่งอยู่กับพี่นงนี่แหละ เดี๋ยวก็มีเพื่อนเข้ามา พี่นงใส่ประแจไว้แล้วก็ไปเลยเนี่ย บ้านแม่อิงออน บ้านยายเล็กเนี่ยไปได้หมดเลย เอาขนมไปฝากเขา ขอจอดไว้ก่อน อาบน้ำก่อน <laughs> เออขอบคุณค่ะยายอิงออนขอบคุณ ยายต้นหลิว ยายต้นหลิวน้อย เสียงจ้อยจ้อยแจ๋วแจ๋วมาแต่ไกล พี่นงสวัสดีค่ะ ยายอิงออนสวัสดีค่ะอ่าแม่ติ๋มสวัสดีค่ะ เลิฟสิบจากน้อง ต้นหลิวคนน่ารัก เสียงแจ๋วแหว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 วเสียงแจ๋วแหววแหววชาร์จแบตเครื่อง เอฟ ซี ก่อน เอ้ยทักทายเลยนะทักทายพี่ต้นหลิวเขาได้เลย นั่งนั่งอยู่ในไลฟ์สดไปก่อนเนาะเดี๋ยวก็มีคนมาแล้วก็ขนมหนึ่งห่อนะคะ ก็บอกพี่ต้นหลิวเขานะ คนขายหอมสวัสดีค่ะ คนขายหอมบอกว่าหนูเพิ่งเปิดบ้าน พี่นงก็เลยใส่ประแจให้เขาเนาะเขาจะได้ไปหาเพื่อนในที่มาในบ้านพี่นงได้เนาะนั่งอยู่ด้วยกันนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวมีเพื่อนมาพี่นงก็จะจับขาไว้ให้ แล้วก็เอาใส่ตะข้อง เอาใส่ตะข้องแล้วก็เอาพาไปบ้านน้องคนขายหอมเนาะ <laughs> ต้นต้นหลิวสตอรี่ เสียงแก้วแจ้วมาแต่ไกลเธอนะมันน่าเป็นนักร้องนะ เสียงดีมาก ไม่พี่นงเนี่ยเอามาไว้ร้องเพลงตอนกลางคืน อยากได้ผัวฝรั่ง อยากจะนั่งเคียงบิน อยากมีอันจะกิน อยากจะกินขนมปัง อยากจะกินเบรกฟาสต์